สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะวันนี้ก็มาเจอกันนะครับนะช่วงเวลาประมาณสายๆแล้วกันเนาะพี่เนาะ ครับช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line นะครับ0805122332นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับอีกช่องทางหนึ่งนะครับนะถ้าเกิดค้นหาด้วยเบอร์โทรไม่เจอนะพี่นะนี่เลยครับแคป QR code นะครับนะแล้วไปค้นหาได้เลยนะครับนะ วันนี้ก็องค์ละ500 บาทอีกเช่นเคยนะพี่นะ เอาราคานี้เลยราคาย่อมเยาราคาแบ่งปันเลยนะพี่นะ ไปเริ่มกันเลยนะครับองค์ที่1นะครับเตรียมกระดาษปากกา แคปรูปไว้ด้วยนะพี่นะชื่นชอบองค์ไหนก็ทักไลน์หรือโทรมาได้เลยนะครับ <coughs> องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นEP นี้ได้มา2องค์นะพี่นะเป็นของ พระ ของเท่าแก่นะพี่นะที่ว่าอยู่อยุธยานะครับที่ว่าผมลงคลิปไปเมื่อ วันสองวันที่แล้วเนี่ยแหละครับ คือไปค้นมาเจอมา2องค์นะพี่นะเจอ2องค์ EP นี้จะมีเบอร์1กับเบอร์2นะครับนะ <coughs> นี่ครับองค์นี้เป็น พิมพ์ใหญ่นะครับ สวยๆเลยนะพี่นะพระแบบ เนี่ยครับคือผมลงไปเขามีพี่ๆ FC มาปิดหมดเลยนะพี่นะเนี่ยครับจนมีหลายคนทักมาถามหานะครับ <coughs> ก็ได้บอกไปนะครับว่าหมดแล้วนะพี่นะ นะครับแต่อันนี้ไปค้นมาเจออยู่2องค์นะพี่นะ เนี่ยครับ เนื้อแบบนี้เลยนะพี่นะเนี่ยมีความหนึบนุ่มในตัวเลยครับ <coughs> เนี่ยเม็ดดำนะครับ นี่ครับรายการที่1นะครับนะ ต่อไปรายการที่2ครับ องค์นี้ก็เป็น พระชุดเท่าแก่นะพี่นะ พอดีผมไปค้นเจอมา2องค์นะพี่นะผมก็เลยเอามาลงคลิปคัดมาลงคลิปเลย <coughs> ถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับที่ติดตามน่าจะรู้กันดีนะพี่นะว่า เนี่ยครับพระที่ได้มาจากนี้เป็นยังไงนะครับนะ เนี่ยครับ พิมพ์ใหญ่นะครับโอ้โหดูครับเนื้อฟูๆนะครับมีความหนึบนุ่มนะพี่นะ เนี่ยครับโอ้โหพิมพ์ใหญ่นะพี่นะสวยๆแบบนี้เลยครับ นะครับมีความหนึบนุ่มนะครับมวลสารนะพี่ รายการที่2ครับ ต่อไปรายการที่3ครับนี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับ มีน้ำมันคราบน้ำมันต่างอิ้วด้วยนะครับ นะครับมีคราบแป้งนะครับ ครับเกศทะลุซุ้มนะพี่นะดูครับผงเม็ดดำนะครับโอ้โหเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ เนี่ยครับโอ้โหคราบกุด้วยนะครับมีคราบกุด้วยนะ พิมพ์ทรงชัดเจนเลยพี่นะนี่ครับขอบตัดแบบนี้เลยครับโอ้โห เนี่ยครับ ชื่นชอบยังไงนะพี่นะดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วก็ปิดได้เลยนะพี่นะ ครับผงเม็ดดำนะครับ ครับรายการที่3ครับ ต่อไปรายการที่4ครับ <coughs> องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อเก่าๆเลยนะพี่นะ มวลสารวัดระฆังนะครับนะ นี่ครับขอบตัดแบบนี้เลยมีเส้นใต้ฐานคมๆเลยครับ นะครับ ด้านข้างนะพี่นะเนี่ยขอบเป็นรอยครูดๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับรายการที่4นะครับนะรายการที่4ครับ ต่อไปรายการที่5ครับ <coughs> ครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับเนื้อแบบนี้เลยพี่โอ้โหดูครับด้านหลังนี่ขอบนี่ยุบย่นเลยนะครับ เนี่ยครับเนื้อนี่มีความหนึบนุ่มเลยนะครับ คราบแป้งเดิมๆครับเส้นใต้ฐานคมๆเลยนะพี่นะ นี่ครับเม็ดแดงนะครับเม็ดมวลสาร นี่ครับรายการที่5ครับ ต่อไปรายการที่6ครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับวันนี้มีเม็ด แร่เลยนะพี่นะเม็ดแร่เลยนะครับ เนื้อนี่ออกขาวนวลนะครับแตกลายงาครับ เนี่ยครับเม็ดแร่เลยนะพี่นะเม็ดแร่เม็ดพระซุ้มกอนะครับเป็นมวลสารที่ นะครับ จัดทำวัดระฆังเลยนะพี่นะครับเป็นมวลสารที่จัดสร้างวัดระฆังเลยครับ เนี่ยดูครับโอ้โหเม็ดแดงครับเม็ดแร่ครับเม็ดพุทธคุณนะพี่นะ นี่ครับโอ้โห เก่าๆเลยนะพี่นะ นี่ครับโอ้โหหลังเรียบนะพี่นะหลังเรียบขอบจะออกปีๆเล็กน้อยนะพี่นะ นะครับ ครับรายการที่6ครับ ต่อไปรายการที่7ครับ <coughs> อันนี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับนะ นี่ครับเป็นกุบางหุพรมนะครับนะ เป็นนะครับด้านหลังมีตาปั๊มของวัดใหม่อมตะรสด้วยนะพี่นะ เนี่ยครับ <coughs> นะครับโอ้ดูครับพี่คาบกุนะครับ นี่แหละครับโอ้มีนะครับมีเขาเรียกตาปั๊มนี่เป็นของวัดใหม่อมตะรสนะพี่นะ <coughs> นะครับ วัดใหม่อมตะรสนะพี่นะ รายการที่7ครับ ต่อไปรายการที่8นะครับ <coughs> องค์นี้ครับเป็นสมเด็จครับพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ นะครับมีแร่เม็ดมะขามด้วยนะพี่นะมีแร่เม็ดมะขามด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลองเหล็กดูดให้ดูนะพี่นะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าดูดหรือเปล่านะครับ ไม่ได้ลองกันนานนะพี่นะเดี๋ยวเผื่อพี่ๆท่านใหม่ที่เข้ามาดูนะครับอันนี้จะเป็นเหล็กดูดแรงสูงนะพี่นะเนี่ยครับดูดเอาให้ดู เนี่ยครับ นี่เลยนะดูดปึ๊กอย่างนี้เลยนะพี่นะ <coughs> ลองนะครับ มีแร่เนี่ยครับดูดนะพี่นะเหล็กดูดครับ เนี่ยครับ เนี่ยผมวางลงอย่างนี้เลยนะพี่นะเห็นไหมเหล็กดูดดูดปึ๊กเลยนะครับ <coughs> มาดูใกล้ๆกันเลยครับ เนี่ยมีผมว่านะครับมี แร่เหล็กไหลนะพี่นะแล้วก็นี่ครับแร่เม็ดมะขามนะครับ ครับเนื้อออกเขียวๆมรกตเลยนะพี่นะ เนี่ยครับโอ้โหดูครับพี่ เก่าๆเลยนะพี่นะ เป็นสมเด็จสองหน้านะครับนะสมเด็จสองหน้าพิมพ์ใหญ่นะครับ ครับรายการที่8ครับ ต่อไปรายการที่9ครับ นี่ครับมีอีกองค์หนึ่งนะพี่นะเป็นเนื้อเขียวมรกตแบบนี้เลยครับ เป็น มีเม็ดแร่มะขามนะพี่นะ ขออนุญาตลองเหล็กดูดให้ดูเลยครับ <coughs> เนี่ยครับ ดูดปึ๊กเลยนะพี่นะ เนี่ยครับ ถือว่า เนี่ยครับ มีคราบแป้งเดิมๆครับเม็ดมวลสารเม็ดแร่เม็ดมะขามนะครับเนื้อเขียวมรกตแบบนี้เลยครับพี่ ครับ คราบแป้งเดิมๆเลยครับ รายการที่9นะครับ ต่อไปนะครับรายการที่10นะครับ <coughs> ครับเป็นสมเด็จสองหน้านะครับ ดูใกล้ๆกันเลยครับ จะมีคราบแป้งเดิมๆเลยนะพี่นะ เม็ดมวลสารนะครับ เนี่ยครับโอ้โหเก่าๆเลยนะพี่นะเนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ลองเหล็กดูดเอานี้เหล็กดูดดูดติดนะพี่นะเนี่ยครับ มีพี่ๆหลายท่านนะพี่นะ FC หลายท่านเลยถามมาว่าพระที่บ้านเท่าแก่หมดหรือยังนะพี่นะ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะครับว่าวันนี้ หรือว่ายังไงนะครับ ผมจะได้มีโอกาสไปหรือเปล่านะพี่นะเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวผมจะแวะนะพี่นะแวะสักนิดนึงนะพี่นะ เพราะว่าก็ <coughs> มีหลายท่านเลย ที่ถามนะพี่นะ ถามมาว่า จะไปบ้านเท่าแก่อีกไหม นะครับคือพอดีแบบคนแบบ มาดูไม่ทันนะพี่นะแบบเขามาปิดไม่ทันอย่างเงี้ย ก็เลยว่า ผมก็ต้องไม่แน่ใจนะพี่ว่าวันนี้จะได้ไปหรือเปล่านะครับวันนี้ต้องเดินทางไปที่กรุงเทพนะครับแต่ถ้าเกิดผมได้ไปวันนี้นะเดี๋ยวจะเอาติดไม้ติดมือมาฝาก กันอีกนะพี่นะ เนี่ยครับองค์นี้องค์ที่10นะครับนะ เนี่ยครับ จะเป็นโซนแบบพวกแบบนี้นะพี่นะเนี่ยที่ว่าของบ้านเท่าแก่นะครับก็คือ วันนั้นลงไปก็มีพี่ๆ FC นะครับที่มาปิด ไม่ทันนะเยอะมากเลย เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสวันนี้ไปนะพี่นะถ้าเกิด ผมได้ไปนะครับเดี๋ยวผม ต้องมีของติดไม้ติดมืออยู่แล้วนะพี่เนาะ เมื่อกี้รายการที่เท่าไหร่เนาะ10นะพี่นะเมื่อกี้รายการที่10อันนี้องค์ที่11นะพี่นะเป็นสมเด็จสองหน้าเหมือนกันนะครับนะ เพราะว่าผมก็ต้อง ทำตามคำ FC เรียกร้องนะพี่นะ เพราะว่าเราก็ เอามาแบ่งปัน กันอยู่แล้วนะพี่นะ ต้องจัดตามคำขอเลยนะพี่นะเดี๋ยวจัดให้ตามคำขอเลยนะครับนะ เนี่ยครับองค์นี้องค์ที่11ครับ <coughs> นะครับมีค่าแบบนี้เลยนะพี่นะ เป็นสมเด็จสองหน้านะครับเนื้อหาเก่าดีนะครับ เนี่ยครับโอ้โหดูครับพี่ สวยงดงามเลยครับเนี่ย มีเม็ดแร่นะครับโอ้โห อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ <coughs> นะครับรายการที่11ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาเหล็กดูดให้ดูก่อนนะพี่นะว่า ถือว่าโอเคนะครับเหล็กดูดดูดติดนะพี่นะนี่ครับสมเด็จสองหน้า รายการที่11ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่12นะครับ นี่ครับเป็นสมเด็จดำนะครับมีเม็ดแร่นะครับมีเม็ดแร่ต่างๆเลยนะพี่นะ เนี่ยเม็ดแร่อะไรเขาเรียกว่าดินเจ็ดโป่งเจ็ดน้ำอะไรนะครับ แล้วก็มีแร่ตะไบทองนะพี่นะ นะครับ ขออนุญาตเอาเหล็กดูดให้ดูดนะพี่นะ โอ้ <coughs> ดูดติดเลยนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม ดูดแรงถือว่าดูดแรงอยู่นะพี่นะดูดแรงในระดับหนึ่งเลยเนี่ยฟังเสียงนะ ดูผมปล่อยตรงนี้นะเนี่ยโอ้โหดูยังดูดเลยพี่ ถือว่า มวลสารดีจริงๆนะพี่นะ มาดูเนื้อหากันดีกว่าครับ นะครับ เป็นสมเด็จดำนะครับ มีแร่เจ็ดโป่งเจ็ดน้ำนะครับ <coughs> แล้วก็แร่ตะไบทองนะพี่นะ นะครับ เนื้อหาดีเลยนะพี่นะ เนื้อหาแบบนี้นี่ดีเลย นะครับ มวลสาร โอ้โห สุดยอดเลยครับ รายการที่12ครับ ต่อไปรายการที่13ครับ <coughs> นี่ครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ มีคราบเดิมๆเลยนะครับ นี่ สวยเลย ขอบตัดแบบนี้เลยนะพี่ เนี่ยครับ คราบเดิมๆเลยนะครับ เนี่ย <coughs> นี่จะเป็นคราบความเก่านะพี่นะ เนี่ยเหมือนแบบสะสมแล้วแบบขึ้นเป็นไข่เลยครับ เนี่ยครับ รายการที่13ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่14ครับ ครับ พิมพ์ใหญ่ครับ โอ้เนื้อองค์นี้นี่ออกโซนหนึบๆเลยนะพี่นะ เห็นไหมใสๆเลยครับ ดึกนุ่มเลยพี่ มีเส้นใต้ฐานนะครับ <coughs> นะครับ มีผงเม็ดแร่ต่างๆนะครับ นี่ครับโหดูครับ รายการที่14ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่15ครับ ครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ หลังกาบหมากนะครับ เนื้อเก่าดีนะพี่นะ องค์นี้เนื้อเก่าดีครับ <coughs> เนี่ยครับ โอ้โห เนื้อพระองค์พระนี่ยุบยุบย่นย่นเลยนะครับ นี่ครับหลังกาบหมากนะพี่นะ ครับรายการที่15ครับ ต่อไปรายการที่16ครับ ครับตรงนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้เขาจะเรียกว่าพิมพ์องค์ลุงพุทธนะพี่นะ นะครับพิมพ์องค์ลุงพุทธเขาจะมีร่องกลางหน้าอกนะครับ <coughs> นะครับเห็นไหมมีร่องตรงกลางหน้าอกนะครับแล้วเกศจะทะลุซุ้มนะพี่นะ นะครับมีคราบเก่าๆเลยครับ เนี่ยครับ มีอกร่องนะพี่นะ มีกรอบกระจกชัดเจนนะพี่นะ เนี่ยครับ นี่ครับมีคราบน้ำมันตังอิ้วด้วยนะพี่นะคราบน้ำมันตังอิ้วเลยครับ รายการที่16ครับ ต่อไปรายการที่17ครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่ครับ นี่โห ข้างเยอะแยะอย่างนี้เลยครับ เป็นหลังเรียบนะพี่นะ <coughs> นี่ครับโอ้โหเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ นะครับมีความหนึบนุ่มนะพี่นะ มวลสารชัดเจนเลยครับเป็นผงๆเม็ดเม็ดแดงเม็ดดำนะครับเม็ดขาวเม็ดพุทธคุณนะครับ มาดูขอบครับ นี่ครับหลังเรียบนะพี่นะเนี่ยด้านหลังจะมีมวลสารต่างๆเลยนะพี่นะที่บดละเอียดนะครับ นะครับผสมอยู่ในเนื้อพระเลย รายการที่17ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่18ครับ นี่ครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่โซนแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับนะ นี่ครับมีกรอบกระจกนะครับ นี่ครับโอ้โห ดูครับพี่ดูความเก่านะครับมีคราบฝุ่นนะครับ นี่ครับดูครับพี่เนื้อน้ำมันตังอิ้วนะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ รายการที่18ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่19ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้ก็โซนแก่น้ำมันตังอิ้วแบบเข้มเลยนะพี่นะ ถือว่าเนื้อหาดีมากเลยครับ มีคราบเก่าๆเลยนะพี่นะเนี่ย เป็นคราบไข่นะครับคราบไข่น้ำมันตังอิ้วขึ้นมาเลยครับ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่ เห็นไหมผงเม็ดมวลสารนี่เป็นเม็ดเล็กๆเลยนะครับ <coughs> รายการที่19ครับ ต่อไปรายการที่20ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ นี่มีคราบแป้งเลยนะครับนะ มีกรอบกระจกชัดเจนนะครับ นี่ขอบตัดอย่างนี้เลยครับ เป็นเนื้อออกโซนแก่น้ำมันตังอิ้วมีคราบแป้งนะพี่นะ <coughs> มาดูใกล้ๆกันเลยครับนี่ครับเกศทะลุซุ้มนะครับพระพักกลมกลมเป็นผลมะตูมเลย เนื้อพระนี่ ยุบย่นนะครับ มีผงเม็ดดำนะครับ นี่ครับโอ้โห รายการที่20ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่21ครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อเก่านะครับ อันนี้เนื้อนี่จะออกโซนแก่น้ำว่านนะพี่นะเนี่ย นะครับเป็นเนื้อว่านเลยนะพี่นะ ดูครับพี่มีคราบแป้งนะครับมีมวลสารพระซุ้มกอเม็ดแร่นะครับ เกศสะบัดนะพี่นะเกศเอียงเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ มี องค์นี้นี่เนื้อแก่ว่านเลยนะพี่นะ นี่ครับแล้วเนื้อยุบยุบย่นย่นอย่างนี้เลยครับพี่ เนี่ยครับด้านหลังนี่เป็นหลังสังขยาได้เลยนะพี่นะแบบนี้เลย รายการที่21ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่22ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้ พิมพ์ดีนะพี่นะพิมพ์ทรงดีเลยครับ เนี่ยครับเนื้อออกแบบนี้เลยพี่ขาวๆนวลๆตานะครับ เท้าชัดเจนนะครับ รายการที่22ครับ ต่อไปรายการที่23ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นะครับอันนี้จะเป็นรักจีนนะครับนะเป็นรักจีนนะครับ ดูครับโอ้โห นะครับ คราบรักนี่ยังรักษาสภาพเนื้อพระไว้ได้ดีมากเลยนะครับนะ ลงรักเสร็จแล้วเพิ่มความเป็นสิริมงคลด้วยการปิดทองเลยนะครับ นี่ครับคราบรักเก่าๆเลยนะครับนะ รายการที่23ครับ <coughs> ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับรายการที่24ครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับ มีคราบไขเดิมๆเลยนะพี่นะคราบไขคราบความเก่านะครับ มีเส้นกรอบกระจกหรือเส้นบังคับพิมพ์นะครับองค์นี้นะ ครับมาดูครับพี่ ขึ้นเป็นคราบฟองเต้าหู้เลยนะครับ นะครับดูครับความเก่าเลยครับพี่ รายการที่24ครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับนะชื่นชอบองค์ไหนนะพี่นะดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับแล้วก็ติดต่อมาได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ID Line นะครับเบอร์เดียวกันนะครับ0805122332นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทาง ครับหาค้นหา หมายเลขโทรศัพท์ไม่เจอนะพี่นะนี่ครับแคป QR code แล้วไปสแกนหาได้เลยนะครับ สำหรับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ